ว้ายทุกคนทุกคนขนมจีนไก่ทอดนี่ฮะของพี่เจนจากทุกคนจากอยู่ตรงนี้ฮะนี่ฮะกำลังหันอยู่แถวบิ๊กซีทุกคนตรงละแวกนี้เราเดินมานะฮะสำรวจเส้นทางร้านเยอะมากแต่จะมีร้านสักกี่ร้านที่เทวดาฟ้าดินให้เรามาเจอนี่ฮะร้านนี้ปังมากเลยทุกคนจ้านี่นี่นี่ขนมจีนไก่ทอดอุ้ยมีข้าวขาหมูด้วยเหรอว้ายเจอแล้วนี่ไงฮะทุกคนเจอแล้วนี่จ้า น่าทานมากเลยทุกคนดูสินี่ขนมจีนน้ำยาตรังแท้ๆเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน อ่าทุกคนดูสิผักอืมน่าทานมากเลยบรรยากาศร้านแบบกันเองมากอ่ะทุกคนจ๋าตอนนี้ขนมจีนแม่ชื่นนะฮะทุกคน เราเรารู้ข้างหน้าก็เขียนว่าขนมจีนไก่ทอดนะฮะ พีคมากทุกคนจ๋ารสมากค่ะนี่ค่ะ น้ำยากับเอ่อ อีกอันหนึ่งอะไรนะตีนไก่อะลูกนี่ค่ะทุกคนบรรยากาศ รสมากถนนรัษฎานะฮะทุกคน เมืองตรังของดีเยอะมากของกินอาหารเช้าละแวกนี้ก็แบบมีตั้งสองสามสี่ร้านนะแต่บอกไว้ก่อนนะใครจะกินแนวขนมจีนไก่ทอดขาหมูหรือใดๆนะรสจัดจ้านมาร้านนี้ร้านเดียวนะฮะเพราะว่าบอกตรงๆมีหลายร้านเราเข้ามาแล้วบางร้านแบบไม่โอเคค่ะทุกคนร้านนี้โอเคสุดนะฮะขอบอกไว้ก่อนนะฮะไม่ได้ว่านะฮะต้องบอกต่อสิ่งดีๆร้านดีๆถูกไหมฮะเดี๋ยวเข้าผิดร้านค่ะ นี่ฮะ นี่ขนมจีนน้ำยาตรังทุกคน เลิศมากน่าทานมาก นี่ฮะ จัดสวยๆอุ้ยถ่ายตั้งนานเพิ่งจะหนึ่งนาทีครึ่งทุกคนจ้ะ นี่ฮะ เลิศ นี่เครื่องเคียงมีผักกาดดองอาจาดอาจาดแท้ๆทุกคนไข่ต้ม นะฮะโอ้ยมีหน่อไม้ด้วยผักเลิศนะฮะมะม่วงหิมพานต์ทุกคนเคยรับประทานไหมจ๊ะมะกอกสดๆแบบนี้ทุกคนจ๋าเลิศถั่วแตงกวงแตงกวา cucumber ทุกคน นะฮะ นี่ฮะทุกคน นี่ฮะ เลี้ยวซ้ายที่ไปไหนจ๊ะคุณแม่ค้า
เลี้ยวซ้ายอ่าไปเลี้ยวขวาไปกันตังเลี้ยวซ้ายไปพัทลุงจ้า
ไปนี้ อ้าวแล้วถ้าไปบ้านคุณชวนไปทางไหน
แล้วคุณเชิญต้องตรงไปทางนี้ค่ะ
ตรงไปทางนั้นแล้วก็เลี้ยวตรงไหนแยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายนะโอเค
มีแยกไฟแดงเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเจอไฟแดงก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาวิ่งตรงไปอยู่ตรงข้ามโรงเรียนสภาราชินีจ้ะ
อ่า อ่าโอเคทุกคนมาถึงกัน
อยู่ไหมวันนี้แกมาไหม
นี่ครับ คุณชวนน่ะเหรอ
จะไปบ้านนายกเลยใช่ไหม
ยังก็เคยไปอยู่นานแล้วทุกคนจะชอบไปเที่ยวข้างในเขาก็เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวนะ
นานแล้วใช่ไหม อ๋อก็เปิดเปิดกับเปิดไปได้เลยค่ะจ้ะ
อ๋อ
ไปได้เลย
เพราะที่นี่มีขาหมูด้วยทุกคนอย่าลืมไม่ได้มีแต่ขนมจีนอร่อยนะ
มีค่ะ
อ่ามีขาหมูไข่ต้มไข่ต้มด้วยนะฮะนี่ เต้าหวยก็มีอ้าวแล้วเต้าหงเต้าหวยก็มีใช่ไหมที่นี่โอเคเลยทุกท่านลูกค้ามีทั้งขนมหวานมีทั้งขนมคาวของคาวนี่ฮะทุกคน
ใช่ค่ะ
น่าทานมากค่ะ นี่เอ๊ะบขสเขาอยู่ตรงไหนทำไมมีรถอยู่แถวนี้อ่ะ แสดงว่าบขสอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้หรอนี่บิ๊กซีถนนรัษฎามีแค่บิ๊กซีเดียวนะฮะเมืองน่าอยู่นะฮะ นี่ฮะก็เห็นบรรยากาศอ่ะบรรยากาศของเมืองตรังฝั่งที่เรียกว่ามาจากสถานีรถไฟประมาณหนึ่งกิโลทุกคนแต่เราเดินมานะออกจากรถไฟลงออกจากประตูรถไฟปั๊บเดินตรงมาเรื่อยๆๆๆๆก็จะเจอตลาดสดเทศบาลนึกออกไหมถนนตรงนั้นเป็นถนนราชดำเนินใช่ป่ะแล้วก็เดินไปสถานีรถไฟสี่แยกรถไฟก็ตรงมาอีกนะตรงมาห้ามเลี้ยวขวาถ้าเลี้ยวขวาตรงนั้นจะเป็นบ้านคุณชวนค่ะ หมายถึงว่าถ้าออกจากรถไฟนะฮะแต่ถ้าพี่เขาบอกเมื่อกี้ถ้าตรงเนี้ยจะต้องเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกข้างหน้าคนละแยกกันแล้วนะฮะมันต้องต้องดีๆค่ะกูจะงงนี่ต้นสีตรังทุกคนต้นไม้ประจำจังหวัดตรังทุกคน เนี่ยเมืองน่ารักมากทุกคนจ๋าไปถึงกันหมด นะฮะเราพักที่นี่สองวันประมาณสองวันสามคืนค่ะสามคืนสามคืนประมาณสามคืนแน่ๆเลยค่ะที่โรงแรมนะฮะโรงแรมเลิศหรูอลังการอยู่ไม่ไกลจากร้านนี้นะฮะทุกคนจ๋าอยู่ไม่ไกลค่ะทุกคนนะฮะ เนี่ยตรงนั้นก็จะมีโรงแรมที่เราจะต้องไปเช็คอินแน่นอนก็คือเจริญอพาร์ตเมนต์โรงแรมเจริญอพาร์ตเมนต์นี่เลิศนะฮะทุกคนต้องไปเช็คอินให้ได้ทุกคนจ๋านี่ฮะ นี่ นะฮะ แล้วพี่เป็นคนตรังโดยกำเนิดไหมฮะ
กำเนิดเลยค่ะพี่
เหรอฮะอ๋อแล้วน้ำยาตรังนี่จะแตกต่างยังไงกับน้ำน้ำยาสงขลาน้ำยาอื่นนะฮะ
เป็นตรังค่ะ เอ่อที่นี่มันจะเป็นพวกสมุนไพรมันจะมี
อ่า
อ่าตะไคร้ มีขมิ้น
อ่า อ๋อแต่ไม่ใส่ส้มแขก
อ่ามันจะ ใช่ค่ะใช่แต่ถ้าจังหวัดสงขลาบางทีก็จะมีส้มแขก
อ๋อ อ๋อจะออกเปรี้ยว
เปรี้ยวนิดแต่ของตรังนี่เขาจะไปเน้นตะไคร้
อืม เพื่อสมุนไพรอ่า
ข่า ขมิ้นหลักๆอะค่ะ
อ่าอ่าขนมจีนตรังดังมากอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ปลากะทิหลักๆแค่นั้น
เขาใช้ปลาอะไรที่นี่เขาหมุนเวียนไปไหม
เอ่อส่วนใหญ่ใช้ปลาน้ำดอกไม้
ปลาน้ำดอกไม้เนาะไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะฮะ
อ่า ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ ปลาน้ำดอกไม้ก้างมันน้อยเนื้อมันสวย
<laughs> ปลาน้ำดอกไม้ก้างมันน้อยอ๋อเห็นไหม อ่า
อ่าก้างมันน้อยแล้วเนื้อมันสวย
อ่าอ่าอ่า
แกะสะดวกอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็นี้ก็เป็นขนมจีนไก่ทอดชื่อร้านแม่ชื่นเหรอ
ใช่ค่ะ ขนมจีนไม่ชื่อเลยค่ะ
แม่ชื่นเลยสิทุกคนโอ้
ใช่ค่ะ
อ่าแม่ชื่นเลยทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปนั่งแซบกันแต่ว่านี่ฮะ อืมทุกคน นี่ฮะ อืมน่าทานมาก นี่ฮะมีตีนกงตีนไก่นะฮะแกงคั่วนครก็มีนะจ๊ะทุกคน อืม